Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop, never changed.
โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม เดี๋ยว เราจะ มาลอง test damage ฮันเบิลผมดูนะครับ ตอน นี้เลเวลแปดสิบ ห้านะเพื่อนๆนะ
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
นี่ หวดหวดเลยนะครับผม สาม พันสอง นะเพื่อนๆนะ
Each and every day,
สามพันสอง สามพัน สามนะครับผม
lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
เรามา test กันที่คนคุกนะครับเพื่อน
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
damage อยู่ที่ประมาณ สามพันหนึ่ง นะเพื่อน กลางๆนะกลางๆ จะไปดูอีกทีหนึ่งว่า status การอัพเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็ของสวมใส่กันนะฮะ ตอนนี้เราเรามาลอง เลื่อนดูกันเลย
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, three A M, that's my only friend. No light, just the sun.
อ่ะก็กราบสวัสดีเมื่อทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆมาโร MaiMARO Channel นะครับผม ก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมกับเกม Ragnarok by Gravity Server Classic นะครับผมก็อยู่กับผมเหมือนเดิมอยู่ที่ Server Bar โฟร์ นะครับเพื่อนเดี๋ยววันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการอัพ status ของ Hunter นะเพื่อนๆนะแล้วก็ของสวมใส่เบื้องต้นที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับเพื่อนๆนะ ไปก็เดี๋ยวก็ไปดู status กันเลยนะครับผมตอนนี้ผมเลเวลแปดสิบห้านะครับผม สำหรับ status ตอนนี้ก็ เอ จี เก้าสิบนะครับผม INT สามสิบสามนะครับแล้วก็ DEX เจ็ดสิบนะครับผม อ่าตอนนี้เลยนะเพื่อนๆแล้วก็ของสวมใส่นะฮะ ก็จะเป็น หมวกกัปตันนะครับผม ต่อด้วยใส่การ์ดกระหลัดนะครับเพื่อนๆอ่ามีคุณสมบัติก็คือ DEX บวกหนึ่งนะฮะแล้วก็ เลือดบวกหนึ่งร้อยเพิ่มการโจมตีระยะไกล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็การ์ดกระหลัดเนี่ย ก็เพิ่ม INT บวกสองนะครับผมแล้วก็ Max เอช พี เลเวลสามนะครับผม แล้วก็ปากผู้ไฟนะครับผม เอ ที เค ห้า เอ็ม เอ ที เค ห้า นะครับผมแล้วก็ สำหรับพวกนี้จะเป็นเซตฮันแล้วนะฮะเป็นกักคุงบวกห้าไม่ใช่ไม่ใช่กักคุงก็คืออาวาเลตบวกห้า หนึ่งคูเซอร์ หนึ่ง เอ เอส นะครับผม แล้วก็เป็นมัฟมัฟไม่ได้บวกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ มัฟจะมาเป็นมัฟอ่าดากอนเทลนะครับผมอ่าเป็นเซตเป็นเซตเป็นการ์ดเซตนะฮะ แล้วก็การ์ดเซตอีกอันหนึ่งก็จะเป็นคลิปอลิเกเตอร์นะครับเพื่อนๆอ่า แล้วก็ อีกอันนึงก็เป็นคอหมานะยังไม่รู้จะใส่อันไหนต่อไป ชิ้นต่อไปยังไม่รู้จะใส่อันไหน ก็เป็นคอหมา เอ จี หนึ่งนะครับผมแล้วก็รองเท้า เป็นรองเท้าแดงเบอร์แมนนะครับเพื่อนๆใครจะใส่บูทใส่ชูก็ได้นะแต่ผมใส่รองเท้าแดงนะครับผม แต่ว่าแล้วก็เสื้อเนี่ยจะเป็นเสื้อไท ใช้รูเด็กบวกหนึ่งนะครับผมแล้วก็ใส่การ์ดอโนเลียนนะครับผมแล้วก็สำหรับหูไวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหูไวซิกลันนะครับผมเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนอยู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรออัปเดตอีกทีหนึ่งนะฮะ หูกับปากนะรออัปเดตก่อนนะครับผมแล้วก็สำหรับ Shadow ก็จะเป็นอ่า แกะนะครับผม Shadow Shadow แกะ เอ จี หนึ่งนะครับผมแล้วก็ปากควันไฟแล้วก็ อ่าลักบวกสี่นะครับผม Shadow ลัก Shadow อ่า Shadow Strength อ่าอันนี้ก็เป็น Shadow Strength รองเท้า เอ จี นะครับผมโล่ เอ จี นะฮะแล้วก็ Shadow เสื้อลักนะครับผมบวกสี่แล้วก็เป็นหัวใจอันเดิมนะครับผมตอนนี้ก็หมดกิจกรรมไปแล้วไม่มี Recovery ของ เอช พี เอส พี แล้วนะครับผมนะก็มีอยู่ประมาณนี้นะฮะ ดังเบื้องต้นเลยนะครับเพื่อนๆก็ดังที่คลิป ได้มีการเบิ้ลมานะครับผมก็เบิ้ลอยู่ประมาณ เอ่อ หนึ่งสามพันหนึ่งสามพันสองสามพันสามนะครับเพื่อนๆมันก็มีส่วนแกว่งอยู่บ้างนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการอัพ step ในการอัพก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผม เนี่ยนะครับผม step ในการอัพนะครับก็จะเป็น อ่าตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสี่สิบเนี่ยอัด AGI ไปสามสิบแล้วก็ DEX ห้าสิบเลยนะเพื่อนๆแล้วก็สี่สิบไปหกสิบ AGI สี่สิบห้า INT ยี่สิบหกนะครับผมแล้วก็ DEX หกสิบห้านะอันนี้คือเราอัพ INT ไว้เพื่อที่จะ เราจะก้าวไปใส่เป็นเอ่อเป็น Hunter แล้วเพื่อนๆก็เลยต้องมี INT ไว้บ้างนะครับผมแล้วก็ เลเวลหกสิบถึงแปดสิบห้าเนี่ยคือเป็นจะต้องเปลี่ยนละในจังหวะนี้ต้องเปลี่ยนเป็น Hunter โดยตรงละก็ขึ้น DEX ไปแปด DEX เจ็ดสิบนะครับผม INT สามสิบสาม แล้วก็ AGI นะครับผม เก้าสิบนะฮะแต่ของผมก็จะเล่น AGI เก้าสิบเก้านะเพื่อน ก็ดูตามต้นต้นคลิปนั่นแหละเพื่อนที่เป็นการ double นะฮะ สำหรับการอัพ step แบบเนี้ยก็คือเล่นง่ายนะเพื่อนเล่นง่ายลองลองลองเอาไปดัดแปลงดูได้นะครับผมผมก็ไม่ได้ว่าตัวเองเก่งนะครับผม แต่ก็พอทำมาผมทำมาประมาณนี้เพื่อนผมคิดว่ามันเล่นง่ายนะ มันเล่นง่ายแล้วผม สำหรับเซตฮันเนี่ยจะใส่ให้ครบเซตเนี่ยก็คือจะเป็นเลเวลสี่สิบห้านะเพราะว่าตัว ตัวไทยเนี่ยมันใส่ได้เลเวลสี่สิบสี่สิบห้า พอเลเวลสี่สิบห้าปุ๊บเราจะเริ่มตีแรงเลยจะเริ่มรู้เลยว่าเฮ้ย เซตฮันมันได้เรื่องนี่หว่าตีแรงอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่าโอเค สำหรับ step การอัพแล้วก็ของสวมใส่ของผมก็มีอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆและ ฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับผมถ้าชอบกด ติดตามกดไลค์ให้คลิปให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับฝากช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ MaiMARO Channel นะครับผม ไปแล้วครับผมรอบหน้าเจอกันใหม่ฮะบ๊ายบายครับผม